รถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ นั่งสบายภายในห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ กับ Toyota Camry 2.5G ปี สองพันสิบหก ค่ะ ภายในออปชั่นเยอะจัดเต็มนะคะ แล้วก็ภายในนี้จะได้เป็นสีเบจนะคะ รับรายได้นะคะนี่ให้ดูภายในกว้างๆแบบนี้ รับรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ ซื้อได้จบเลยนะคะ บัตรประชาชนใบเดียว อันนี้คือทราบผลเลยนะ คันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆ เป็นสียอดนิยมค่ะ เป็นรถปลดระวังจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ และตอนนี้ค่ะน้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์โกดังสามค่ะนะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ หรือว่าเข้ามาทดลองก็สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านมาพบกับรถเก๋งขนาดใหญ่ ภายในออปชั่นเยอะนั่งสบายค่ะนะคะ เดินทางไกลนี้ไม่เมื่อยเลย กับ Toyota Camry 2.5G คันนี้นี่เองสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วย ใครที่มองหานะคะ Toyota Camry อยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ ที่น้ำหนึ่งนะคะนำมาให้ทุกๆท่านได้รับชมค่ะ หรือสนใจรถคันไหนนะคะ ก็สามารถติดตามได้เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ค่ะนะคะจะพามาดูรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะคันนี้เป็น Toyota Camry 2.5G นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ปี สองพันสิบหก ค่ะ ภายในจะได้เป็นสีเบจนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้นค่ะ รับรายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ หรือว่าเครดิตดีนะคะ ประวัติดีบัตรประชาชนใบเดียวรู้เรื่องอ่ะนะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้านะคะ เป็นไฟ เอช ไอ ดี Projector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้ได้กระจังหน้านะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมค่ะ และตัวดักลมช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะ เป็นสีดำอ่ะนะด้านหน้าก็ดูเรียบหรูสไตล์แคมรี่ค่ะนะคะ คันนี้เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะดูแลนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ขัดสีให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบให้ถึงลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ คันนี้นะคะมาดูถัดไปเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะนะคะ คันนี้จะได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เบอร์ยางหรือซีรีส์ยางค่ะ จะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า นะ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้ ก่อนอื่นนะคะ จะบอกว่า ถ้ายางแตกลายงานะคะ หรือว่า ยางปีเก่าเกินไปตรงนี้เราดูแลเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนของ ซุ้มล้อการันตีสภาพเดิมค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ลูกค้าขาเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะนะคะ มีตัวเครื่องนะคะ Duo วี วี ที ไอ นะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย และส่วนด้านข้างค่ะนะสันเหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะนะคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ขับมือเดียว การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น คันนี้นะคะรู้สึกว่าป้ายแดงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะอยู่ประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของ ประตูนะคะกันบ้างนะรอยน็อตต่างๆค่ะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะการันตีสภาพเดิมเลย ไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาระหนี้ภาระต่างๆรถคันนี้ปลอดภาระค่ะคุณลูกค้าค่ะปลอดภาระนะคะเล่มอยู่กับเราค่ะเล่มอยู่กับเราเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นน็อตประตูฝั่งนี้ค่ะนะคะตัวน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยประแจไขนะคะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างมีมอกอยู่ด้านข้างค่ะมีแผ่นเพจอยู่ด้านข้างอยู่ครบนะคะปี สองพันสิบหกนะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้านตรงนี้นะคะก็มีตัวสครับเพจกันรอยนะคะที่เป็นโครเมียมตัดกับพลาสติกสีดำนะคะก็ให้มาครบๆเลยนะคะแผงประตูก็เป็นสี two-tone ด้วยนะคะเอามาดูแผงประตูฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะด้านข้างจะได้เป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะก็จะได้เป็นสี two-tone และที่สำคัญค่ะก็มีม่านที่เป็นแบบ manual ด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นช่องที่แบบว่าใส่ขี้บุหรี่ได้นะคะก็เททิ้งได้นะคะตรงนี้ ส่วนกระจกไฟฟ้านะคะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานและเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะ ภายในด้านหลังของห้องผู้โดยสารนะคะกว้างองค์โถงกว้างมากนะคะนั่งสบายเวลาเดินทางไกลๆไม่เมื่อยมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะได้แอร์หลังด้วยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะคันนี้สนใจยังไงนะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลยหรือว่ายกหูโทรหาสอบถามนะคะ add ไลน์ add ของเพชรยนต์ได้เลยค่ะ มาดูล้อด้านหลังกันบ้างคันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยและที่สำคัญมีกุญแจสำรองให้มี เอส ดี card ให้ค่ะนะคะแม็กเดิมสเปคเดิมโรงงานแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะคะแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างคันนี้นะคะการันตีสภาพเดิมอาจจะมีเก็บงานด้านหลังเล็กน้อยนะคะคันนี้นะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะ Camry นะคะได้เป็นตัวโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ตัวรหัสเครื่อง สองจุด ห้า จี นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ parking sensor ค่ะนะคะ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะสี่จุดด้วยกันเลย แล้วก็คันนี้ให้ดู เปิดจากด้านหลังได้ อันนี้เปิดจากรีโมทได้หรือว่า อ่าเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย เมื่อกี้น้ำหนึ่งเปิดจากรีโมทหรือก็สามารถเปิดจากด้านท้ายได้เลย ถ้ารถไม่ได้ล็อกนะคะ มาดูด้านหลังห้องเก็บสัมภาระบ้างกันค่ะ Camry นี้บอกเลยว่าเขาขึ้นชื่อของรถขนาดใหญ่ รถหรูออปชั่นเยอะภายในกว้างอยู่แล้วนะภายในของเขากว้างมากๆเลยนะคะ มีห้องเก็บสัมภาระกว้างนี่คือไว้กระเป๋าได้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราถ้าเราอยู่ข้างในตอนขณะรถวิ่งเราสามารถเอามือเอื้อมออกมา หยิบของได้นะ ในขณะรถวิ่งแต่ของต้องอยู่ใกล้ๆนะคะ ของต้องอยู่ใกล้ๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูใต้ด้านล่างกันบ้างค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะ เราจะใส่ให้ครบๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะยางอะไหล่ นะแม่แรงเครื่องมือต่างๆนะคะ อยู่ให้ครบ อ่ะมาดูขอยกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ รอยเมคอาร์ตนะคะ ซีลซิลิโคน สีขาวไข่ไก่ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีคราบน้ำขัง การันตีสภาพเดิมค่ะ นี่ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง นี่นะคะ การันตีสภาพเดิมเลย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้น อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบๆเลยค่ะนะคะ นี่ก็คือด้านท้ายและที่สำคัญมี กล้อง มองด้านหลังนะคะเวลาถอยมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยมีกล้องให้ด้วยนะคะอ่ะนี่ ได้ท้ายเดิมๆสวยๆไปแบบนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ทักตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะนะคะ แม็กเดิมสเปคเดิมค่ะ ขับมือเดียวแคมรี่เบาะสีเบจนะคะ ก็อันนี้ก็คือออปชั่นจัดเต็ม ภายในหรู นะตัวเบาะสีเบจเนี่ยภายในจะหรูเลย มีแอร์ด้านหลังนะคะ แผ่นยางรองนะคะ เราก็มีให้ครบค่ะ ภายในกว้างโอ่โถงนั่งสบาย นี่นะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลค่ะนะคะถือว่าระยะทางเหมาะสมปี สองพันสิบหก นะคะอ่ะมา อันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry Keyless ด้วยนะคะ เพียงกุญแจอยู่ใกล้ๆแล้วก็สามารถเปิดปลดล็อกได้เนาะ มาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างค่ะ นี่ เดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตนั่งดีกว่า อ่ะ นี่นะคะ ก็ภายในนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะสี่ก้านค่ะนะคะ มีสี่ก้าน มีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา มี cruise control ด้วยนะคะ ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกันนะคะ แล้วก็พวงมาลัยห่อหุ้มด้วยหนัง อ่ะ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นปุ่ม start มือเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มค่ะ นะคะนี่ เลขไมล์คันนี้นะคะก็คือหน้าจอนะเป็นสีน้ำเงินมองง่ายสบายตาค่ะ Camry เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลค่ะนะถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะนะแล้วก็แอร์ได้เป็นแอร์แบบ Duo นะคะก็คือแยกซ้ายขวาแบบอิสระนะคะฝั่งนี้จะปรับความเย็นยังไงก็ตามใจนะคะฝั่งนี้ก็คือเป็น Duo แยกซ้ายขวานะคะและที่สำคัญฝั่งนี้ค่ะนี่ อ่ะตรงนี้นะคะก็จะมี Blind Spot Monitor ด้วยนะคะก็คือเวลาเรากดปุ่มตรงนี้ กระจกด้านข้างเขาจะทำงานเวลามีรถวิ่งสวนทางกันในมุมอับ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์คอยจับคอยเตือนนะคะเป็นสัญญาณให้เราด้วยและตรงนี้ก็เป็นปุ่ม parking sensor ค่ะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะถ้าเราอยากให้เขาทำงานอยากได้ยินเสียงของเซ็นเซอร์เวลามีบางอย่างเข้ามาใกล้ด้านหลังก็เขาก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะหรือว่าเรากดปิดก็ได้อันนี้เขาก็สัญญาณก็จะไม่ได้ทำงานก็อยู่ที่ลูกค้าการใช้งานออปชันเขาเยอะจริงๆค่ะคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะหน้าจอนะคะอันนี้นะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเรามี เอส ดี card ให้เรามี เอส ดี card ใส่ให้นะคะอันนี้ เอส ดี card ไม่ได้อยู่ในตัวนะเดี๋ยวเรามี เอส ดี card ใส่ให้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ power outlet นะคะตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ลวดลายไม้นะคะมี เกียร์นะคะก็หก speed ด้วยกันค่ะเป็น แบบขั้นบันไดนะคะมี Sequential Shift สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยค่ะและตรงนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะมีตัวชาร์จโทรศัพท์เรียกง่ายๆเลยนะอันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้ากว้างมากกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นตา มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าและก็ มีไฟห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ และที่สำคัญกระจกแต่งหน้านะคะมีกระจกแต่งหน้าตรงที่บังแดดด้วยเปิดมาก็มีไฟได้ทั้งสองข้างเลยนะคะตกใจหน้าตัวเองนิดนึง <laughs> อ่านะคะอันนี้ก็คือภายในนะคะก็กว้างมากๆเลย Camry ใครที่กำลังมองหานะคะเอ่อ Toyota Camry เครื่อง สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบหก นะคะก็อ่าเข้ามาดูได้นะคะเข้ามาดูได้เลยหรือว่าแอดไลน์ทักแอดมินได้นะคะหรือโทรตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะเป็นออโต้นะคะไฟฟ้า กระจกเป็นไฟฟ้าเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะแล้วก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะในส่วนกุญแจสำรองมีให้กันถึงสองดอกเลยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามาดูนะคะห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สนใจยังไงนะคะก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย นี่นะคะ ฝากระโปรงก็มาพร้อมกับโช้คค่ะนะคะก็เปิดง่ายๆเลยนะอ่ะมาดูตัวห้องเครื่องกันค่ะนะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะการันตีสภาพเดิมก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะแล้วก็ดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องให้ อันนี้ก็คือเครื่องแน่นกิ๊บนะคะ ช่วงล่างแน่นเข้ามาทดลองได้ มาดูได้ อันนี้ก็คือเป็น mark สีนะเดิมจากโรงงานจาก คิว ซี ของเขาเนี่ยค่ะก็มีรอยปั๊มยังอยู่นะคะ รอยไข่ปลารอยอาร์คเดิมๆ ด้านข้างนะคะ ได้ด้านข้างสวยๆ ตัวน็อต ไม่มีรอยประแจไขนะ อ่ะไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขด้านข้าง นี่นะคะ อ่ะ ไฟด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าไม่มีชนถึงคานหม้อน้ำนะคะ ด้านหน้านี้เป็นไฟไทโคอิโตะนะคะเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเดิมแท้จากโรงงานค่ะนะคะ ไม่มีชนหนักถึงคานหม้อน้ำมาดูไฟฝั่งนี้กันบ้างนี่อ่ะนี่ก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนี่มีไทโคอิโตะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างค่ะ รอยเมคอัพต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัว mark สีที่เป็นสีชมพู อันนี้ก็คือเป็น mark จากโรงงานนะคะ ถือว่าเป็นสภาพเดิม จากโรงงานเขาเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอัพอันนี้คือฝากระโปรงเดิมค่ะ มีตา toyota แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง ก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ มีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนี่นะคะ รอยเมคอัพเดิมๆฝากระโปรงเดิมเลยนะคะคันนี้แถมได้เป็นฝากระโปรงแบบโช้คมาด้วยก็สบายนะคะ ในเวลาที่เรายกไม่ต้องคอยหาไม้ค้ำนะคะ เพราะว่า Camry เป็นออปชั่นเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ เครื่อง สองจุด ห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะคะ ถือว่าระยะทางเหมาะสม ราคาตั้งขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้รับรายได้อยู่ที่ สองหมื่น ซื้อได้เลย เครดิตดี ดันยอดได้เต็ม จัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะ รับรายได้ สองหมื่น หรือถ้าลูกค้ามีเครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวรู้ผลค่ะ ทราบผลเลย สนใจยังไงก็ยกหูโทรหานะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพมาไม่ถูกก็ติดต่อแอดมินด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ปิดท้ายกับ Toyota Camry 2.5G ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ ที่ทางเพชรยนต์นะคะ มีมาให้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้จากกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ